นะ
เขาเป็นคอยคิว
เป็นแม่แม่ เอาเอาเอา
สวัสดีครับใครมาดูครับเนี่ยผมชื่อซีนะครับ
เจ้าพวกนี้อันตรายไม่ใช่เล่น
เอาเร็วเร็วลืมเขาบอกห้ามบอกชื่อห้ามบอกชื่อตัวเอง
สวัสดีคิวจอย
เฮ้ย
เอ้ยเร็วเกิน
อีกอีกกูไม่เข้าใกล้แล้วตัวเนี้ย
ต้องกินหมูปิ้งกี่ไม้
Smoke
ถึงจะพูดเสียงนั้นได้
Smoke
วางไก่ตรงนี้เลยเหรอเหี้ยอันตรายไม่ใช่เล่นหนึ่ง
ช็อตดาดมา
เออ
แอสตาดูด
เออ
มีอยู่ในใจ
เอาเชียร์แล้ว คุณหนูคิง
ให้บายไหม
ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โซวาตาย
อุ้ยอีเจ็ด
อีเจส
เจ็ดซีที
ฮิวอีกสามสิบวิคุณหนูขิงรอแป๊บ
Smoke
ไอ้ขี้
Enemy remaining.
แอสตาน่าจะอยู่แถวนี้
โอ้กูอยากหยิบน้ำดำตาม
อยู่นี่อยู่นี่
ได้ยินเสียง
อุ้ย
มามะนาวสักแก้วไหม
แต่การ
ออกไปไม่ได้จากน้ำแข็ง